คืบหน้าจุดเสี่ยงสามแยกใกล้ตลาดสดเทศบาลอำเภอลานสกาหน่วยงานเตรียมขยายระยะเส้นขาวแดงกันรถจอดใกล้แยกเพิ่มระยะการมองเห็นให้มากขึ้น จากกรณีที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชแจ้งเตือนจุดเสี่ยงสามแยกใกล้ตลาดสดเทศบาลอำเภอลานสกาบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งห้า ตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาซึ่งเป็นแยกวัดใจรถที่มาทางตรงกับรถที่ออกจากแยกเฉี่ยวชนกันเป็นประจำล่าสุดทางสถานีตำรวจภูธรลานสกาได้ลงตรวจสอบบริเวณแยกร่วมกับทีมงานศูนย์พบว่าเส้นขาวแดงก่อนถึงแยกถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งห้า สายนครศรีช้างกลางมีระยะสั้นไปต้องขยายให้ยาวขึ้นป้องกันรถจอดใกล้แยกช่วยให้รถที่ออกมาจากถนนลานสกาไม้หลาทางหลวงหมายเลข สี่สองสามแปด มองเห็นรถทางตรงได้ชัดเจนขึ้น
จากการใช้รถ วิ่งแล่นมาจาก สี่สองสามแปด จากไม้หลามุ่งหน้าลานสกาที่จะขึ้นถนน สี่ศูนย์หนึ่งห้า ถ้าสร้างไฟเขียวแดงตรงนี้ ก็จะทำให้ผู้ที่ใช้รถคลายความกังวลลง จึงเห็นควรว่าสมควรจะสร้าง
ด้านนายสนิทจิตเย็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลลานสกาให้ข้อมูลกับทีมงานศูนย์ว่าได้ทำหนังสือขอสัญญาณไฟจราจรไปที่แขวงทางหลวงแล้วเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนส่วนการตีเส้นขาวแดงอยู่ในความดูแลของแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราช
แล้วก็ ในด้านของจุดเสี่ยงของพื้นที่ของสามแยกนะครับก็ ในกรรมการพัฒนาแผนกรรมการชุมชนก็ต้องการผลักดันให้มีไฟจราจรนะครับที่ว่าลดการเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ทีมงานศูนย์จึงเข้าพูดคุยกับนายปรีชาวิเศษสิทธิ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชแขวงที่หนึ่งทราบแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นจะขยายเส้นขาวแดงห้ามจอดช่วยเพิ่มระยะการมองเห็นส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อปรับปรุงทางแยกให้มีความปลอดภัยเช่นเพิ่มสัญญาณไฟจราจร
เนื่องจากเป็น สามแยก ในเบื้องต้นนะครับเราก็จะเพิ่มระยะการมองเห็นให้กับรถที่จะออกมาจากทางไม้หลานะครับทางหลวงหมายเลข สี่สองสามแปด นะครับ เพิ่มสัญญาณไฟจราจรแขวงทางหลวงก็ต้องขอระยะเวลาในการที่จะเข้าไปสำรวจเพื่อออกแบบและจะทำแผนรายประมาณการเพื่อของงบประมาณมาดำเนินการดำเนินการต่อไปครับ
จุดเสี่ยงมีอยู่ในทุกพื้นที่ดังนั้นเราควรใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ให้มากโดยศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันพร้อมเป็นสื่อกลางประสานหน่วยงานเข้ามาดูแลตรวจสอบเพียงแจ้งมาได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด